หายใจทันที
สวัสดีครับผม
วันนี้รีบมาเติมบุญใส่ตัวกันซะอย่ากลัวบุญ
หมูมะนาวมาแวว
100แจกนะโอ้วันนี้นะครับนะ ดินดีน้ำดีนะสีแดงล้วนๆนะสีแดงล้วนๆเลยเอามาเลยครับ ผ้าป่า จะได้มีกินมีใช้จะร่ำรวยเป็นมหาเศรษฐีถ้าใครอยากขึ้นสวรรค์โน่นนะครับกันเทศมหาชาติพระเวสสันดรชาดก และอันนี้นะครับเราจะทอดคืนนี้เลย ตัวเราก็ได้บุญ ญาติของเราที่ตายไปแล้วก็ได้บุญด้วยแล้วใครไม่พร้อมที่จะกรวดน้ำคืนนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าไปกรวดที่บ้านก็ได้
มาลัยแสนนะครับมาลัย เรามามอบมาลัยนะครับ
เรียกชื่อเรียกนามสกุลญาติของเราที่ตายแล้ว
คุณพอลนะครับโอ้โห
ใกล้เวลาครับ 20 นาทีสุดท้าย
คนแรกจริงๆนะครับคุณพอลนี่สุดยอดมากครับ
คุณเนงสวัสดีครับ คุณแสง
20 นาทีสุดท้ายนะ ใครทำบุญ100นี่ได้ท้าวเวสสุวรรณองค์หนึ่งใครทำบุญ20 บาทนี่เอากำไรไหมทองคำไปเลย นะ ตอนนี้ทองคำแพงด้วย นะเอาพี่ติดพระป่าก็ได้จะได้ร่ำได้รวย ตอนนี้อย่าไปคิดถึงสวรรค์นะเอาร่ำรวยไว้ก่อนจริงไหมพี่ <laughs> จะได้มีกินมีใช้ จะได้ร่ำได้รวยได้สวยได้งามได้ซื้อง่ายขายคล่องไว้คลองน้ำไหล20 นาทีสุดท้ายพี่ ก่อนจะไปใกล้จะกลับก่อนจะไปดูต้นข้าวแหวะมาเติมบุญใส่ตัวกันซะก่อนเชื่อผมนะครับ เราไม่สามารถยังรู้ชะตาชีวิตของเราได้ว่าบุญจะหมดเวลาไหนมันอาจจะหมดคืนนี้ก็ได้ แต่เราเชื่อประชาสัมพันธ์และแวะมาทำบุญ20 บาทอาจจะต่อชีวิตของเราอีกสัก5 ปี ใครทำบุญ100 บาทอาจจะต่อชีวิตถึง10 ปี ทำเท่าไหร่นะ100นะเอาไม่เป็นไรที่บอกผมเลยนะบางทีคนเยอะๆเราก็ไม่สามารถจะรู้ได้ว่าใครทำเท่าไหร่ยังไงนะบอกได้เลยครับไม่ห่วงเราเชื่อใจท่านอยู่แล้วเอา20 บาทที่แวะมาเอากำไรนี่กำไรไหมทองคำนี่หมดแล้วหมดเลยนะครับมีแค่ในขันเนี่ย <laughs> เดี๋ยวจะหาว่าแหมน้อยใจ20 บาทไม่มีอะไรให้นี่เฉพาะวันนี้ <laughs> หมดแล้วหมดเลยนะเอา20 บาทไหมทองคำลูกมารับไว้ก่อนเดี๋ยวลืมให้เดี๋ยวเผลอไม่ได้ให้ เอา100 บาทครับนะใกล้จะหมดแล้วใกล้จะหมดกล่องแล้ว นะท้าวเวสสุวรรณ ก็บอกมันมีท้าวเวสสุวรรณไว้รวยรวยรวย เพราะว่าเป็นเทพเจ้าแห่งโชคลาภแล้วนะครับ วันที่ 14 จะมีพิธีฉลองตำหนักท้าวเวสสุวรรณฝั่งโน้น นะเวลา 9:09 น.ไปร่วมด้วยช่วยกันนะในเรื่องของการฉลองตำหนักท้าวเวสสุวรรณ นะครับแล้วก็ใกล้หวยออกกันด้วยนะ
คุณอภัยนะครับจากมุกดาหารสวัสดีครับผมคุณสมชาย
ท้าวเวสสุวรรณไว้ขอพรเวสสะพุทธะเวสสะพุทธะเวสสะพุทธะ
คุณอภัยจากมุกดาหารนะครับ
ท้าวเวสสุวรรณโนยมราชาโน
สวัสดีครับสวัสดีทุกท่านนะครับใครเข้ามาฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ
ท้าวเวสสุวรรณโนนะโมพุทธายะทำเท่าไหร่ 20 บาทเอาที่เติมไหมทองคำที่ให้
กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการไลฟ์สดนะครับ
มีแต่กำไรไม่มีขาดทุน
ให้ทีมงานนะครับ
20 นาทีสุดท้าย 20 นาทีสุดท้ายจริงๆนะ พอครบ3 ทุ่มตรงปุ๊บผมจะกราบอาราธนา พระมหาเฉลียวญาณวโรผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดดอนหวาย มาเป็นประธานนะครับในการพักพระป่าสามัคคีคืนนี้เพราะฉะนั้นทำบุญเดี๋ยวนี้ เดี๋ยวได้บุญเดี๋ยวนี้เลย3 ทุ่มได้บุญเลย แล้วญาติของเราถ้าไม่พร้อมที่จะกรวดน้ำวันนี้พรุ่งนี้เช้ากลับไปบ้านไปกรวดน้ำซะ ข้าวใครทำบุญ20 บาทมารับไหมทองคำนะกำไรไหมทองคำนะเนี่ยมาเช้านี้อาจารย์แบงค์จะปลุกเสกให้อย่างดีเลยนะครับเนี่ยท้าวเวสสุวรรณก็ปลุกเสกให้อย่างดีเลย2กี่องค์
คุณลุงรัตน์สวัสดีครับผม คุณกัญญา
2 องค์นะเอา สององค์นะครับที่เอาวางไว้ตรงนี้นี่นะก็จะพ่วง นะครับเอาเปิดปลุก ปักไม่ได้แล้วเหรอ นะ มานะครับติดต้นโน้นบ้างก็ได้นะอนุภาพป่าสามัคคีเป็นบุญบารมีที่จะนำพาเราไปสู่สวรรค์ชั้นฟ้า
คุณเมย์สวัสดีครับคุณวสันต์คุณกัญญาคุณ
เนี่ยนะ
ศิลการ
สองอย่างเลยนะ
สวัสดีน้องภูมิน้องไกลสวัสดีครับผมสวัสดีนะครับ
ทำสองอย่างนะ เอา 20 บาทที่มีแจกกับ20 บาทใหม่นะกำไรใหม่ต้องทำถ้าทำ100 บาทท้าวเวสสุวรรณ
มาลัยนะครับมาลัย
ท้าวเวสสุวรรณนะ แล้วทุกแผนกนะครับทำ100เนี่ยก็ให้หมดนะซื้อที่ดิน100ก็ให้ซื้อกระเบื้อง3 แผ่น120 บาทก็ให้
นี่นะครับ
เครื่องขยายไฟฟ้าใครอยากลูกตาสว่างไสวทำบุญที่คณะเข้าไป
เฮียนุกูลนะครับ คุณพยาวสวัสดีครับ
ใครทำ 100บอกผมเลยครับให้เหมือนกัน ผมบอกแล้วว่าวันนี้เป็นปฐมฤกษ์วันเปิดงาน
คุณสุวิทย์สวัสดีครับ
เราอยากให้ท่านในสิ่งดีๆกลับไปบ้านกัน เพราะฉะนั้นใครมาคืนนี้ถือว่าโชคดี ที่จะได้รับวัตถุมงคลกลับไปบ้าน เอามีไหมครับอีก15 นาทีแล้วพี่ แวะมาเลยนะ เดี๋ยวเห็นเขามีนะครับท้าวเวสสุวรรณฉันไม่มีเลยเพราะฉันมัวแต่ลังเลใจ จะทำก็ไม่ทำจะติดก็ไม่ติดพูดมัวแต่เสียดายอดได้ของดีแล้วจะมานั่งร้องไห้เสียใจ มีมากมีจำนวนจำกัดหมดแล้วหมดเลยครับเราไม่ได้พิมพ์มาเยอะเราไม่ได้ทำมาเยอะนะมี2 รายการที่วันนี้2 รายการ ต้นโน้นนะครับนะ การเทศมหาชาติพระเวสสันดรชาดก 13 กันวันเดียวจบ
คุณสมหวังคุณวิรัตสวัสดีน้องไกลน้องภูมิสวัสดีครับผม
แล้วก็ใครทำนะครบ13กันปิดประตูนรกสวรรค์เปิดรับทันทีส่วนต้นนี้พระป่าสามัคคีเราจะได้ร่ำได้รวยจะได้มีกินมีใช้
คุณสมคิดสวัสดีครับคุณสมหวังนะคุณสุวัฒน์
ทำ 2 อย่าง
คุณสุวิทย
อันนี้ทำ 20 บาท
์มาลัยแสนแอดนาวบอกใช่ครับผม
อันนี้ทำ 100 ทำ100เลยนะ
นี่นะครับ
20 บาทที่เอาใส่ตู้เลยก็ได้ที่เอาใส่ตู้เลย
น้องมาแล้วนะครับ
นะ
แต่ขึ้นประมาณ 3 ทุ่มนะครับ
ได้เลยครับ เดี๋ยวจะทอดแล้วนะ25 นาทีสุดท้ายผมตรงเวลาครับ นะไม่กินเวลาท่านแน่นอน ที่มานี่นะครับ20 บาทใช่ไหมเอากำไรไหมทองคำไปหนึ่งเซนเนี่ยอย่างผมเนี่ยนะเนี่ยนะผูกไว้เรียบร้อยแล้วนะ20 บาทรับเลยจ้า20 บาท นะครับเอา100ใครอีก100อะไรลูก เอาเลขเข้ามาเร็ว พระป่าสามัคคี อันนี้ไงลูกไหมนี่ไหมทองคำ100เลย เอาได้นะไม่มีปัญหาพี่ขอให้บอกนะขอให้บอกนะแล้วมีเลยนะเลือกสีประจำวันเกิด
คุณเฮดคุณแฮทแลนด์คุณโอนะครับผมคุณสมใจ บางประกงครับ
เอา15 นาทีสุดท้ายนะพี่15 นาทีสุดท้ายจริงๆพี่ อย่าลังเลใจครับเล่นกันเข้ามาก่อนเลยทางนี้ทางนี้ นะใครอยากไปสวรรค์โน่นเลยครับพระป่า กันเทศมหาชาติใครอยากมีกินมีใช้นี่พระป่าสามัคคี ทำสองอย่างได้สองอย่างทำอย่างเดียวได้อย่างเดียวเอา100นี่ โมทนาเนี่ยนะแล้วใครลงชื่อกรรมการ200จะโน้ตเลยครับโบ แล้วนี่รางวัลเห็นไหมครับวันสุดท้ายวันที่15เวลา3 ทุ่มกว่าๆหลังจากที่พระเดชพระคุณหลวงพ่อกล่าวปิดงานเราจะจับรางวัลนี่รางวัลที่1ครับตู้เย็น นะตู้เย็นรางวัลที่2โทรทัศน์สี นะเอา100นี่แจกเลยครับนี่ หลวงพ่อท้าวเวสสุวรรณโนของวัดดอนหวายนะ อันนี้ไม่ใช่ท้าวเวสสุวรรณวัดอื่นนะถ้าใครมาวัดดอนหวายเนี่ยข้ามไปฝั่งโน้นจะเห็นนะมี3รูปด้วยกันนะมีองค์ใหญ่องค์เล็กมีนะครับท้าวสุเวรีด้วย <laughs> นะอ้าวนี่หมายทองคำลูกเกิดวันอะไร วันเสาร์สีม่วงลูก นี่มีทำแบบนี้สวยๆเห็นไหมเอามาเลยครับ100หลวงพ่อท้าวเวสสุวรรณ กลองสุดท้าย กลองสุดท้ายแล้วหมดแล้วเดี๋ยวเริ่ม ทอดผ้าป่าเลย มีแค่นี้นะ100รับท้าวเวสสุวรรณไม่แน่นะครับวันที่16นี้หลวงพ่อวิไลเลิศวิสาหารอาจจะโดนบันดาลประทานพรให้ท่านถูกรางวัลก็ได้ เอา20 บาทครับที่มีแค่ในขันจะหมดแล้วหมดเลยนะเดี๋ยวพรุ่งนี้ไม่รู้ว่าจะมีแจกหรือเปล่าเท่าไหร่ครับพี่20นะนะเกิดวันอะไร วันพุธสีเขียว อันนี้ท้าวเวสสุวรรณทำบุญ100 บาท ที่ทำเท่าไหร่ละ ที่ทำเท่าไหร่จะถามลองถามก่อน100ได้องค์หนึ่ง ใช่100ได้องค์อันนี้20 บาทได้เส้นหนึ่งนะจะได้จะพี่จ๋าไม่มีปัญหา12 นาทีสุดท้าย ที่ไม่ต้องไปรอชาติหน้าไม่ต้องไปรอพรุ่งนี้ ได้บุญกันคืนนี้เลยเนี่ยจะร่ำจะรวยจะสวยจะงามจะซื้อง่ายขายคล่องเหมือนคลองน้ำไหล และอย่าลืมนะครับใครที่เกิดปีชงนะ หลวงพี่ท่านมารออยู่นี่เขียนครับเขียนชื่อนามสกุล ให้หลวงพ่อท่านช่วย นะปัดเป่าปกปักรักษาให้ร้ายกลายเป็นดีให้หนักเป็นเบาพูดเราไว้หายถ้า10 นาทีสุดท้ายนี่ ใครทำบุญพระป่าสามัคคี100เรามีท้าวเวสสุวรรณสวยๆให้ท่านได้บูชา นะใครทำบุญนะครับนะพระป่านันเทศมหาชาติต้นโน้น100ก็ได้เหมือนกันครับทำสองอย่างได้สององค์เอาเรื่องเอานะ10 นาทีสุดท้ายที่10 นาทีสุดท้าย เร็วนะครับรีบตัดสินใจก่อนจะไปดูต้นข้าว ต้นข้าวมาเวทีวัดดอนหวายในเวทีที่สอง ท่านไม่ต้องรีบใจเย็นๆยังไงคนเรานี่นะ ต้องเติมบุญไว้บุญหมดเมื่อไหร่ตายทันที ผมไม่ได้แช่งใครนะ เอาเรื่องจริงมาพูดกันมาบอกกันเพราะเราไม่รู้ว่าเวลานี้ นะว่าบุญเหลือเท่าไหร่ รถน้ำมันหมดเรายังรู้มีเกบอกมีอะไรนะบ่งบอกให้เรารู้แต่คนเราเนี่ยบุญหมดไม่มีนะไม่มีอะไรมาบอกนะ ก็บอกว่าเช้าเห็นหน้าสายตายบ่ายอยู่สุขสบายนะครับนะ เย็นม้วย เย็นยังหยอกล้อค่ำมาสั่นเห็นนะความตายไม่กำหนดเลย เพราะฉะนั้นเราต้องไม่ประมาท บุญเราอาจจะหมดคืนนี้ แต่เชื่อประชาสัมพันธ์เราแวะมาเติม มันอาจจะต่อชีวิตของเราได้นะ อันนี้เรื่องจริงนะครับผมไม่ได้แกล้งบอกใครนะ เหมือนรถนะครับ น้ำมันหมดก็ตายกลางทาง นี่100ติดต้นนี้เลยลูกเอารับนะรับท้าวเวสสุวรรณนะครับหนึ่งองค์นะเอาไปบูชาเดี๋ยววันที่16นี้อาจจะถูกรางวัลก็ได้นะคะ แล้ววันที่14นะวันที่14ก็มีพิธีฉลอง นะตำหนักท้าวเวสสุวรรณเนี่ยมาขอพรกันนะ14พอ16นะครับอาจจะโชคดีก็ได้ อ้าว9 นาทีสุดท้าย9 นาทีสุดท้าย ที่จะนำพาท่านไปสู่สวรรค์และ มีกินมีใช้ร่ำรวยร่ำรวยเลือกเอานะติดต้นนี้ติดต้นโน้นแล้วติดทั้งสองอย่างเลยก็ได้บุญสองอย่างครับพี่ ก็เลือกเอานะ
กรุงเทพครับ
จะเอาอย่างไหนหรือว่าทำสองอย่างได้สองอย่างต้นนี้100ต้นโน้น20หรือต้นนี้20ต้นโน้น100ก็แล้วแต่ครับเอาที่สบายใจ ทำมาแล้วต้องไม่เดือดร้อน9นะจ๊ะ
อ้าวเดี๋ยวนะ
ได้แน่ไม่ต้องกลัวแต่ว่าบอกไว้ก่อนนะครับกล่องสุดท้ายนะ
อาร์มเอาอย่างนั้นนะอาร์มเดี๋ยวนะครับ
หมดแล้วหมดเลยนะครับเราจะลังเล จะบอกว่าท้าวเวสสุวรรณมีไหมไม่มีแล้วนะ
ไปเลยอาร์มไปเลย
นะครับนะ รีบตัดสินใจมีแค่นี้ เอา20 บาทรับหนึ่งเส้น มีแต่กำไรไม่ขาดทุน
คุณไพโรจน์ดู
อย่าลืมนะพี่นะใครที่เกิดปีชวดชง
จากสระบุรี
100% นะ ถ้าไม่อยาก มีอะไรเกิดขึ้นกับท่านเนี่ยรักตัวกลัวตาย ต้องไปโน่นแล้วครับเททองหล่อพระเลยสร้างพระลำพางแทนตัว นะจะได้มีพระไว้ป้องกันตัวเป็นรั้วป้องกันภัย
คุณคิมใจ
100นะ
คุณทองจุ
เอา100แจกเลยครับหนึ่งองค์นี้เหลือนะเหลืออีก2 แถวหมดแล้ว กล่องสุดท้าย นะ8 นาทีสุดท้ายที่8 นาที นะ100 บาทนึงนะครับนี่ได้ท้าวเวสสุวรรณสวยๆองค์หนึ่ง ทำ20เพิ่มอีก80ได้ท้าวเวสสุวรรณที่ก็เลือกเอากันแล้วกัน ทำ20ได้กำไรไหมทองคำ ทำ100นึงนี่เนี่ยท้าวเวสสุวรรณที่เลือกเอานะเพิ่มอีก80 บาทได้ของดี
คุณตะวัน
ผมไม่บังคับนะ
วัดดอนหวายจังหวัด
สบายใจ7 นาทีสุดท้าย จะหยุดแล้วครับ7 นาทีสุดท้ายพร้อมแล้วนะถ้าพี่ทำสองอย่างติดเลยพี่ติดเลยเดี๋ยวให้แน่นอนไม่ต้องกลัวเกิดมาอะไร วันศุกร์วันศุกร์สีฟ้า สองอย่างนะโมทนาสาธุจ้าขอให้อายุวันโนสุขัง พระฤหัสข้าวดีพระฤหัส นะสีส้มเอา20 บาทก็ทำได้ผมไม่ได้บังคับว่าจะต้องทำ100หรอก คนเราเนี่ยมารวยจนไม่เท่ากัน20 บาทก็ทำได้ ก็มีของแจกเหมือนกันนะครับแต่ว่า จะเล็กกว่าท้าวเวสสุวรรณ
คุณเข็มสวัสดีครับผมคุณอาเต๋า
เอาหยิบนะครับเลือกเอาเลยวันไหนเกิดวันอะไร วันอะไรลูก
ตอนนี้ก็มี
วันเสาร์สีม่วงวันอะไร
FC น้องต้นข้าวนะครับ
วันจันทร์สีเหลือง
มาถ่ายรูปกับมาลัย
วันจันทร์สีเหลืองทำบุญ100เนี่ย นะอีก6 นาทีสุดท้ายที่ เร็วเร็ว
คุณพ่อด้วยนะครับที่
จะปิดรายการแล้วนะ
เหมือนจะเป็นรถอะไร
ไม่รีบทำตอนนี้จะไปทำตอนไหน ไม่เอาบุญคืนนี้จะไปเอาบุญคืนไหน นะ มาเลยครับสุดท้ายแล้วอีก6 นาที นะครับอีก6 นาทีสุดท้ายนะ ติดอันนี้20 ไปติดอันนู้น 100 ก็ได้
คุณจรัญนะครับคุณเมย์แล้วน้องข้าวขึ้นไปที3 ทุ่มจ้าใช่ครับ
อยากได้ท้าวเวสสุวรรณต้อง100จ้ามาเลยเอาไม้มาเอาไม้มาลูกเอาไม้มาแจก นะครับ100 บาทเดี๋ยวรับท้าวเวสสุวรรณเลย สีฟ้าหมดนะครับพี่จ๋า สีฟ้าหมดแล้วนะ นะครับต้องขอประทานอภัยด้วย สีฟ้าหมดแล้วนะ20 บาทเอาไปหนึ่งเส้น อาจารย์
คุณไพฑูรย์วงดนตรีอะไรครับ
อีก5 นาทีนี้
ที่เห็นก็เหมือนจะเป็นวงวานอนนะครับ
แล้วก็เหลือเนี่ยแค่นี้เห็นเนี่ยกล่องสุดท้ายแล้ว หมดแล้วหมดเลยนะครับ
เป็นวงวานอนนะครับ วงวานอนราชบุรี
เดี๋ยวคนอื่นเขาได้ท้าวเวสสุวรรณไปเราไม่ได้
แต่ว่าไม่รู้ว่าจะเล่นด้วยกันไหมครับ
สองแถว
ยังไม่ทราบนะครับว่าจะเล่นด้วยกัน
เอาตัดสินใจเลยครับอันนี้100อันโน้น20ก็ได้หรืออันนี้20อันโน้น100ก็ได้เหมือนกัน
คุณเซ้งพ่อแม่เนี่ย
แต่ว่าพลานิสงส์ไม่เหมือน พระป่า จะมีกินมีใช้จะร่ำจะรวย นะกันเทศจะขึ้นไปเดินมาใกล้จะกลับมีของดีติดไม้ติดมือกลับไปหรือยัง20 บาทไปทำหล่นหายยังมากกว่า ติดพระป่าติดกันเทศเราจะได้บุญได้กุศล
หมุนไหมครับ
เกิน20 บาทที่เราทำบุญ นะอย่าไปเสียดายครับเรา
หมุน
นะ4 นาทีสุดท้ายอีกแล้วผมจะปิดรายการแล้วพี่ อันนี้ไม้
ผมขออนุญาตลงนะครับ
ขอให้ท่านมาทำบุญเยอะๆเลยครับไม้มีพร้อม
ขออนุญาตลงขึ้นใหม่นะครับ
แต่ว่าถวายพระป่าในคืนนี้
กด4มานะครับ
เพราะฉะนั้นท่านไม่รีบร้อนไปไหนเดี๋ยวอยู่ร่วมในพิธีรับไปยังรับไปด้วย นะ100นะรับเลยครับท้าวเวสสุวรรณโน
จะลงนะครับ
รวยรวยเมื่อวันพุธ นะโมกรรมการ200
900แล้ววันนี้
นะใครไม่มีไว้
4ครับกด4จะลงไลฟ์แล้วครับจะลงไลฟ์ปรับเน็ตใหม่ครับ
จะลงไลฟ์
กด4นะครับ
จะลงไลฟ์ปรับเน็ตใหม่นะครับ
สุดพิเศษ
รอแป๊บนึงนะครับ
เลยนะเราไม่มีนะตามแผงว่างไม่มีงาน